สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูลูกน้ำเช่นเคยนะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่หน่วยอะไรคะเด็กๆจำกันได้ไหมคะใช่แล้วค่ะเรายังอยู่กันที่หน่วยข้าวมหัศจรรย์นั่นเองค่ะ แล้วนี่นะคะคุณครูนะคะก็จะมีเรื่องใหม่นะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนกันอีกด้วยละค่ะนั่นก็คือ ลักษณะของต้นข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆเคยเห็นต้นข้าวไหมคะเด็กๆบางคนจะเคยเห็นบางคนอาจจะไม่เคยเห็นใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีคำคล้องจองนะคะ มาให้เด็กได้ท่องกันด้วยค่ะถ้าเด็กผมนะคะ เราไปฟังคำคล้องจองกันดีกว่าค่ะ
คำคล้องจองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฟังคุณครูท่องหนึ่งครั้งก่อนนะคะคำคล้องจอง ลักษณะต้นข้าว ใบยาวเรียวรี สีเขียวขจี มีทั่วทุ่งไทย ยามข้าวออกรวง เวลาล่วงไป เปลี่ยนสีสันใหม่ เหลืองวิไลงามต่อไปนะคะ ให้เด็กนะคะ มาท่องตามคุณครูกันเลยนะคะคำคล้องจอง ลักษณะต้นข้าว ใบยาวเรียวรี สีเขียวขจี มีทั่วทุ่งไทย ยามข้าวออกรวง เวลาล่วงไป เปลี่ยนสีสันใหม่ เหลืองวิไลงาม
เด็กก็ได้ฟังคำคล้องจองกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ เราก็ได้รู้ลักษณะของข้าวกันไปแล้วใช่ไหมคะข้าวนะคะ ใบข้าวจะมีลักษณะเป็นยังไงคะใบข้าวนะคะจะเป็นของวงรีเรียวยาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ใบนะคะจะมีสีสันที่เขียวขจีด้วยค่ะต่อไปนะคะ เราก็มาเข้าสู่บทเรียนของเรานะคะ นั่นก็คือเรื่องของลักษณะของต้นข้าวนั่นเองค่ะถ้าเด็กของเรานะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเราก็มาเรียนรู้ของส่วนประกอบของต้นข้าวกันเลยค่ะแล้วเริ่มต้นกันที่เด็กเห็นไหมคะว่ารูปนี้คือรูปอะไรใช่แล้วค่ะนี่นะคะคือรูปรากนะคะของต้นข้าวนั่นเองค่ะรากนะคะจะมีลักษณะเป็นฝอยๆเป็นเส้นใช่ไหมคะสีของรากนะคะก็จะออกสีขาวหรือเหลืองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ใช่แล้วค่ะนี่นะคะก็คือลำต้นของต้นข้าวนั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าลำต้นของต้นข้าวนะคะ ก็จะเป็นป้องๆนั่นเองค่ะ แต่ภายในป้องของต้นข้าวนะคะ ก็จะเป็นช่องว่างนั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกอย่างนะคะว่าเป็นโพรงนั่นเองค่ะ และลำต้นของข้าวนะคะที่เป็นป้องๆนะคะ แต่ละป้องนะคะจะมีขนาดนะคะและความยาวนะคะที่แตกต่างกันไปค่ะ เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์ของข้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กเห็นไหมคะ ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือใบของต้นข้าวนั่นเองค่ะ ใบของต้นข้าวนะคะ มีลักษณะยังไงคะ เรียวยาวเขียวขจีนะคะ ส่วนใบของมันนะคะ จะมีลักษณะนะคะเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ แล้วก็เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ ใบของต้นข้าวนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กเห็นไหมคะ นี่นะคะก็คือดอกของข้าวนั่นเองค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่ารวงข้าวนั่นเองค่ะ รวงข้าวนะคะ จะมีลักษณะที่เป็นสีเขียวก่อนนะคะ เมื่อรวงข้าวเป็นสีเขียวนะคะ เมื่อเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะ แล้วก็รวงข้าวเนี่ยค่ะก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ก็เป็นสีเหลืองทองด้วยค่ะ พร้อมที่จะให้ชาวนามาเก็บเกี่ยวอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะก็มีกิจกรรมนะคะ มาให้เด็กๆนะคะได้ช่วยกันตอบนั่นเองค่ะนะคะ คุณครูก็นะคะจะขึ้นรูปของต้นข้าวให้นั่นเองค่ะ และให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันตอบนะว่า ต้นข้าวนะคะมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะที่คุณครูได้สอนไปเมื่อกี้นี้เองค่ะ เด็กช่วยกันดูนะคะ เริ่มจากด้านบนก่อนค่ะ ใช่แล้วค่ะด้านบนนะคะ นั่นก็คือดอกนั่นเองค่ะ หรือเราเรียกอีกอย่างว่ารวงข้าวนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ ถัดลงมาอีกหน่อยหนึ่ง ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือลำต้นนั่นเองค่ะ แล้วอีกนิดนึงนะคะ ลงมาอีกหน่อยหนึ่ง ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือใบนั่นเองค่ะ ใบข้าวนะคะ จะมีลักษณะเป็นเกลียวยาวนั่นเองค่ะ แล้วอันสุดท้ายนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือรากของต้นข้าวนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องของลักษณะของต้นข้าวกันไปแล้วใช่ไหมคะ ลักษณะของต้นข้าวนะคะ ก็จะมีลำต้นนะคะ ที่เป็นโพรงหรือว่าเป็นป้องๆนั่นเองค่ะ แล้วก็แบ่งไปตรงกลางนะคะ จะมีลักษณะนะคะที่เป็นใบนะคะ คล้ายกับต้นกล้ากับต้นหญ้าอ่อนนั่นเองค่ะ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ข้าวนะคะก็จะออกรวงออกมานะคะ เมื่อข้าวนะคะออกมาจะเป็นสีเขียวก่อนใช่ไหมคะเด็กๆพอ เจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ข้าวนะคะ ก็จะเป็นออกเป็นสีเหลืองๆนั่นเองค่ะ พร้อมที่จะให้ชาวนาเก็บเกี่ยวอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะก็มีการบ้านนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำอีกด้วยค่ะ คือให้เด็กๆนะคะ วาดรูปนะคะ ต้นข้าวส่งมาให้คุณครูทางไลน์เหมือนเดิมด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูลูกน้ำนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย